สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ จุด บริการประชาชนครับผม ของตำบลกระเบื้องครับผม จุดนี้ก็คือจุดเมาไม่ขับครับผม ขับขี่อย่างปลอดภัยครับในช่วงปีใหม่ครับผม ทุกท่านเดินทางกลับก็ขอให้ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ ทุกคนทุกท่านครับผม เป็นห่วงเป็นใยจาก ศูนย์จุดตรวจบริการประชาชนครับผมของตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ของแท้ตัวนี้เนาะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับผม
หวาน หวานผ่านหวานเลย
เดี๋ยว
รุ่นก็ว่าโอ้ยอาจารย์
อีสาน ชาแนลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆของกระผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ